ถามว่า พี่เบนซ์ได้ใส่คอนแทคหรือเปล่า
ไม่มีครับ
อ่ะดู
ไม่มีนะครับ ดูตานะครับ
ตาแดงเลยนะจ๊ะ
มีแต่ contact line นะครับตอนนี้
สู้นั่น อุ๊ย
อุ้ย
แรงมากให้ไลน์พี่ไปก่อนละกัน ต่อไปคำถาม
ครับ
เรียนออนไลน์เป็นไงบ้างคะ
เรียนออนไลน์ก็ง่วงครับผมว่ามันไม่เหมือนเรียนในห้องครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้
<laughs>
เรียนออนไลน์มันก็จะแบบรู้สึกง่วงๆอ่ะตื่นมาแบบเบลอๆหน่อย
อ่า
มันเหมือน มันต่างจากการเรียนในห้องเรียนนะผมรู้สึกว่ามันเรียนในห้องเรียนสนุกกว่า
อ่า
เรียนออนไลน์มันสบายเกิน
เนาะ
นี่ชอบความสบายเกิน
คำถามต่อไปนะเดี๋ยวพี่ดูให้
ครับ
พี่เบนว่าตัวเองเหมือนพระลักษณ์หรือพระรามมากกว่ากัน
เอาจริงนะถ้าเป็นเบนซ์เลยก็คือพลักษณ์นะครับ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เพราะว่า
เฮ้ยคนดูเป็นพันเลย
ฮะ
คนดูเป็นพันเลย
คนเป็นพลักษณ์เลยพลักษณ์เนี่ยมันรู้สึกว่า ดูมีความมั่นใจในการพูด
อืม
ฉะฉาน
อ่ะ
ถ้าเป็นพระรามเนี่ย ค่อยๆพูดค่อยๆแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ คิดก่อนพูด
อืม
จะทำอะไรก็คิดก่อนคิดก่อนพระลักษณ์นี่ขี้เล่นขี้เล่นอย่างเงี้ยครับ รู้สึกว่าตัวเองเหมือนพระลักษณ์มากกว่า
อ่ะ คำถามต่อไป
เมื่อไหร่พี่เบนจะซื้อโทรศัพท์ใหม่ครับ <laughs> มีคนถามมาเยอะมากเฮ้ยเน็ตพี่เบนเป็นอะไรครับอย่างเงี้ย
พี่เบนซ์กับพี่พร้อมห่างกันกี่ปีคะ
ห่างกัน1 ปีครับแต่ใจไม่เคยห่างกัน
1 ปี เอออ่ะข้ามไปเลยละกัน
<laughs> ข้ามเลยเหรอ
รำคาญอ้อยไป <coughs> อยากให้ทำน้ำพริกอ่องค่ะชอบมากทำให้ดูหน่อยค่ะ
ได้
ทำเป็นเหรอ
ทำเป็น
จริงเหรอ
เฮ้ยพี่อั๋น
หรอเดี๋ยววันหลังไปบุกคอนโดบ้างนะจะไปกิน
ได้ ไปเปิดนะครับใครอยากพาบุคคอนโดนะ
เก่งไปอ่ะ <laughs> จริงเหรอ เก่งไปอ่ะ
เอา food support ก่อนช่วงนี้
อ่ะ
food support
<laughs> เตรียมนะฮะเดี๋ยวถ้าสมมติหลังจบซีรีส์น้องอาจจะเปิดร้านอาหารคนเหนือนะฮะ
ร้านครัวคุณเบนซ์เลิศ
เออ ต่อไปคำถามต่อไปนะฮะ
ครับ
<laughs> เนี่ยแหละมาแล้วพี่เป็นเปลี่ยนโทรศัพท์ยังคะ
ยังครับใช้รุ่นเดิมอยู่นะครับ ก็ใครอยาก
ต้องสนับสนุนเรื่องซีรีส์เราเราก็จะ
ใช่ใช่จะได้มี
มีเงินไปซื้อใหม่
ค่าตัวไปซื้อนะครับก็ ให้ถึง100 ล้านวิวนะครับผมจะ
เออ
ต้องช่วยกันนะครับช่วยกันสนับสนุนเดี๋ยวก็ถึงนะครับถ้าทุกคนช่วยกันดู
ใช่ จะมีโอกาสพาพี่พร้อมมาออกในช่องพี่เบนไหมคะ
มีโอกาสครับมีโอกาสมี
มีสิ มีแน่นอนตอนนี้ยังไม่มีไง
ตัวติดกันจะตาย
ตอนนี้จังหวัดปิดอยู่
ใช่ขอนแก่นติดจังหวัดนะครับพร้อมเดินทางไปไหนมาไหนไม่ได้นะครับตอนนี้
ใช่ ลำบาก อ่า คำถามต่อไปนะฮะ
ครับ เดี๋ยวนี้ค่ายโทรศัพท์ขึ้นว่า safe at home
อ๋อเหรอ
เป็น
Say something in English please.
Say hi
Yeah.
I wish you all the best.
ผมทรงนี้หล่อมากอยากเห็นอีก
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
อ่ะจริงๆห้ามอวยน้องนะ
เออผม
อ่ะใครๆว่าแบบผมทรงนี้พี่เบนดี พิมพ์มาหน่อย ครั้งแรกเลยนะน้องทำ
เออใช่ครั้งแรก
ถ้าแบบ ไม่ดีต่อไปน้องโกนหัวแล้วนะ
ใช่ใช่ skinhead เลยโอ้โห
เออ
คือน้อยใจอ่ะน้อยใจว่า
จะให้น้องโกนหัวแล้วนะเออ
อยู่ไกลกันขนาดนี้ยังคิดถึงเธอ
พี่เบนเกิดปีอะไรเหรอคะ
จ้ะ ปีขาลปีเสือครับ
ปีเสือ
เกิดปี41ครับ
41วิมีทุกคนพิมพ์ว่าดีมากประมาณแบบล้านคนตอนเนี้ย
ปี เฮ้ยพี่ก็อวยไป
ทรงผมอ่ะจริง งงมากเครื่องค้างแล้วนะคนพิมพ์มาเยอะ
เอาคือที่เขาอวยเนี่ยเขาไม่อยากให้ตัด skinhead ไง
เอาเหรอ
เออเขาไม่อยากให้ตัด skinhead ว่า
มีสิทธิ์ที่จะมีงาน meeting ไหมคะอยากให้มีจังโอ้โห1,000,000%แน่นอนฮะ
มี1,000,000%แต่ว่าช่วงนี้เป็นทุกคนต้องเข้าใจนะครับว่าเป็นช่วงแบบโรคระบาดนะครับแบบดูแล่ตัวเอง
1,000,000% ใช่ weekly ใช อันดับแรกคืออย่างเหมือนเดิมต้องไปสนับสนุนซีรีส์ก่อน
อะไร
งานมีแน่นอน
ใช่งานมีแน่นอนถ้าทุกคนสนับสนุนนะครับ
ใช่ ใช่ แล้ว
อ่ะคำถามต่อไปครับ
พี่เบนชอบร้องเพลงเหรอคะ
ชอบครับ ชอบร้องเพลงด้วยแสดงด้วยชอบหลายอย่างครับ อะไร
ทำข้าวซอยเป็นไหม
โอ้ข้าวซอยนี่ยาก
ข้าวซอย
ต้องไปฝึกก่อน
เหรอ
ทำน้ำมันยากอ่ะไม่รู้
น้ำมันข้นๆอย่างเงี้ยนะ
ใช่ใช่น่าจะยาก
พี่ชอบกินนะ
ชอบกินใช่ไหม
ใช่ข้าวซอยฟ้าห่าม
เดี๋ยวไปศึกษาก่อนนะครับถ้าใครอยากให้ทำแต่ มันต้องเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
แอบยากใช่ไหม ไม่คือถ้าสมมติหนูทำเป็นหมดทุกอย่างอ่ะหนูไม่ต้องไปร้านนักแสดง
อ๋อ
ไปเปิดร้าน
ไม่ได้เราก็ต้องยึดอาชีพที่เราชอบ่
<laughs> ใช
ไอ้อย่างอื่นนะเป็น สิ่งที่เราแบบทำงานว่างๆอะไรเงี้ย
ถูก
ก็ทำให้ดูได้นะครับแต่ถ้าประกอบอาชีพเลยก็ไม่ไหวนะครับ
ถูกพี่เบนเล่นเครื่องดนตรีอะไรเป็นบ้างคะ
เครื่องดนตรีนะครับ
นอกจากกีตาร์
เปียโน
เฮ้ยเปียโนกับกีตาร์นะ
สองอย่าง ถ้าใครอยากให้ตีสล้อซอซึงก็เดี๋ยวไปฝึกก่อน
เฮ้ยเป็นหนุ่มแบบหนุ่มเหนือซอซอซึงนะฮะน้องก็จะตีได้แค่ฉิ่งนะ
จริงไม่ได้ไม่ได้ ฉัน จะขอ
พี่เบนน้ำหนักเท่าไหร่คะ
58ครับ
อืมช่วงนี้แบบ อยู่ห้องเงี้ยเรียนออนไลน์เงี้ยน้ำหนักขึ้นไหมหรือว่าหนูออกกำลังกาย
ยังไม่ได้ชั่งยังไม่ได้ชั่ง
หรอ
ใช่ เพราะไม่มีตาชั่งที่ห้อง แล้วก็ฟิตเนสที่คอนโดก็
แต่ดูแบบอิ่มขึ้นนะ
อิ่มขึ้นมา
อืมดีอ่ะมันดูไม่ผอม อ่ะต่อไป
<coughs>
มีคนเล่นคำคมมา จีบยากหรือเปล่าไม่รู้แต่จีบอยู่นะรู้หรือเปล่า
จีบยากหรือเปล่าไม่รู้แต่จีบอยู่หรือเปล่า
เออ มีคนเล่นมาแต่ใช่
ผมผิด <coughs> เสียงครับ
อุ้ย มีแบบนี้มา Hello say hola and
Hola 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 ole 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 hola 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 ปานามา
tame alo please from Panama จากปานามาเลยนะ
I like Panama. I love you Panama.
เออ
I
มีโอกาสน่าจะได้ไปเนาะ
got yeah just
ปานามา
เฮ้ยปา
ฝากแบบ
นามาไม่ต้องขอวีซ่าไม่ต้องขอไม่ต้องขอ
พอปะ
ใช่ปานามาไปได้ ไว้มีโอกาส
ก็คือเดินงงเนาะเพราะพูดไม่ได้
งงกับปานามา
ต่อไปนะฮะ
จ้ะ
พี่เบนอยากจะเจาะหูไหมคะ
ไม่ครับ
พี่เบนเป็นคนที่แบบว่าเจ็บ
เพราะว่ารู้สึกว่าเจ็บ ทำร้ายร่างกาย
ใช่ แล้วมันแบบมีความเจ็บเนาะ
กรีดอะเจ็บไหมพี่เวลาเจาะเจ็บไหมไม่เจ็บหรอเหมือนมดกัดปะ
ไม่ ใช่ นิดนึง
นิดนึงหรอ
<laughs> พี่เบนดุไหมคะ
ดุมากครับ
อุ้ย ในคอเขาแบบดุสักหนึ่งช็อต สักคำสักคำดิ
อย่าไปบอกพี่เหนือนะว่าผมดุอะ
อุ้ย กลัวเลยอ่ะ
กลัวเลยเหรอ พี่เหนือ
ร้องไห้แล้วนะ
เอาจริงนะพี่เหนือดุสู้ผมไม่ได้หรอก
เออ
ผมดุกว่าเยอะ
จัดอันดับกิจกรรมที่ชอบหน่อยทำเป็นหลายอย่างมาก
จัดอันดับ
ขอสองอย่าง
ของสองอย่างใช่ไหม จัดอันดับกิจกรรมยามว่างหรือว่า
กิจกรรมแบบที่ชอบ
เล่นกีตาร์
favorite time
เล่นกีตาร์
ทำอาหารไหม
ทำอาหาร
สองอย่างนะฮะพี่เบนชอบดีกีตาร์กับทำอาหาร
ได้ ใช่ ถ้าเป็นอยู่เฉยๆก็ฟังเพลงดูหนัง
เป็นเฟล
ถ้าเป็นแบบอยู่เฉยๆนะถ้าเป็นแบบขยับร่างกายหน่อยก็จะเป็นกีตาร์กับทำอาหาร
ได้ จะแต่งเพลงไหมคะพี่เบน
แต่งไว้แล้วครับ
เฮ้ยมีแต่งไว้แล้วนะเตรียมฟังด้วยนะ
แต่งไว้แล้วแต่งไว้แล้ว ใช่ เดี๋ยวจะมีซิงเกิลนะครับมี่แต่งเพลงที่แต่งไว้แล้วกับจ้างแต่งก็ด้วย
ใช เออ หลายอย่างเลยต้องติดตามพี่เบนให้ดีๆบอกเลย
ใช่ต้องติดตามครับใช่ อะไรครับ
อยู่บ้านทำไรดีคลิปพี่เบนดูจนหมดแล้ว
ถือว่าเอ้าก็เปิด LINE TV Original สิครับดูวิศวะวนไปช่วงนี้เกียร์โรงหมอนะครับเดี๋ยวต้อง
เออ เอ อเห็นปะ อยากให้มีซีรีส์ใหญ่ก็ต้องอย่างนี้
ใช่ต้องแบบสนับสนุนกันต่อไปแล้วก็
ถูกต้อง
จะได้มียอดวิวใน LINE TV Original ครบ100 ล้านวิวนะครับ
ถูกต้อง เออ
ช่วยกัน support
ตอนนี้แฟน channel ก็แสนกว่าแล้วนะ
แสนกว่าเลยเหรอ
ใช่แบบพุ่งไวมากแค่3 EP ยอดวิวตอนนี้14 ล้านแล้ว
โอ้
3 EP
เกิน10 ล้านแล้วนะทุกคนโอ้โห congratulations EnOfLove ครับนะครับ
เกิน10 ล้านแล้ว ม.ปลายจบที่ไหนมาคะ
ม.ปลายจบโรงเรียนจากคำคณาธรจังหวัดลำพูนนะครับ
ลำปูนนะ
คนลำพูน เคยไปไหม
เคยไปฮะ
ไปเหรอ
เคยไปกินข้าวซอยตรงข้างวัดพระธาตุหริภุญชัย
อ๋อ
ใช่ ไปบ่อยพี่ชอบไปเหนือ
ลำพูนเหรอแต่ไม่น่าไปแล้วช่วงเนี้ยไฟไหม้นะครับ save เชียงใหม่แล้วกัน
เออเชียงใหม่
โอ้
เดี๋ยวนะอ่ะเดี๋ยวอีกหนึ่งคำถามแล้วกันเดี๋ยวให้พี่เบนไปพักแล้ว
ต้องเตรียมตัว นะครับสคริปต์ยาวมากวันนี้ มาตอบคำถามนะครับอย่าลืมติดตามชมนะครับ รายการอะไรนะ <laughs> To Be Number One Variety นะครับน่าจะ on air ประมาณเดือนพฤษภานะครับช่วงของ Star Inspire นะครับใครอยากฟัง แรงบันดาลใจเพลง
พี่เบนคุยภาษาอะไรกับพี่โฟกคะ
ฟุกไหน
โฟกโฟก
โฟกอ๋อโฟกกับปกติก็คุย ภาษากลางเนาะ
ด้วยความที่เขาเป็นเหนือเหมือนกันนะ
เป็นเหนือเหมือนกันแต่ว่าคุยกันบางครั้งภาษาเหนือ
เออก็อู้กันบ้างอะไรบ้าง
อู้กันบ้าง
หมายถึงอู้คือแบบว่าหนีคือไม่ถ่ายซีรีส์นะฮะ
อู้งานเหรอ
อ่ะสุดท้ายแล้วฝากผลงานหน่อย
โอเคก็ฝากติดตามนะครับโปรเจกต์ซีรีส์
ฝากโปรเจกต์หน่อยอ่ะ
EnOfLove นะครับรักรุ่มๆของหนุ่มวิศวะเรื่องแรกก็เป็นวิศวะมีเกียร์กับเมียหมอนะครับเดี๋ยว
เสาร์นี้ตอนจบแล้ว
ตอนจบแล้วนะครับข่าวนี้ก็เรื่องต่อไปก็เป็นรนคนรักรุ่นพี่นะครับแล้วก็ปิดโปรเจกต์ด้วยเอ๊ะอะไรเนี่ย เหนือพระรามนะครับก็
อ่ะเออคิวจากเรื่องเหนือพระราม
ฝากทุกคนนะครับทุกวันเสาร์ 4 ทุ่มทาง LINE TV Original นะครับฝากติดตามกันด้วยแล้วก็ถ้าใครอยากให้มีซีรีส์ใหม่ก็ชมเข้าไปดูเยอะๆนะครับให้ครบ 100ล้านวิวเมื่อไหร่
ใช่ อ่ะ แล้วก็สำหรับคนที่แบบว่ากลัวเรื่องโรคภัยต่างๆอ่ะฝาก
ก็ดูแล
ความเป็นห่วงหน่อย
ตัวเองด้วยไปไหนมาไหนก็ใส่แมสด้วยแล้วก็พกเจลล้างมือหรือว่าที่พ่นก็ได้นะครับแต่ที่สำคัญอยู่บ้านดีกว่านะครับช่วยชาตินะจ๊ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายแล้ว
อืม เออ บ๊ายบายครับ